ของขวัญกล่องใหญ่ พีพีทีวียิงสดศึกคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บิ๊กแมตช์ผีชนเรือ พีพีทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบหก จัดเต็มของขวัญปีใหม่ ให้กับแฟนบอลชาวไทยเตรียมถ่ายทอดสดฟุตบอลคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบ-ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่รอบรองชนะเลิศไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศรวม สาม แมตช์โดยเกมนัดตัดเชือกมันกับบิ๊กแมตช์ที่ทุกคนรอคอยกับ ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมนยูไนเต็ดพบแมนซิตี้คิกออฟคืนวันพุธที่ หก มกราคม หกสิบสี่ เวลา ศูนย์สอง สี่สิบห้า น.โดยการถ่ายทอดสดในครั้งนี้เป็นการจับมือกับพันธมิตร บริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด ในฐานะผู้ให้การสนับสนุนการ แข่งขันฟุตบอลรายการคาราบาวคัพประจำปี สองพันยี่สิบ-สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งให้ซี พีพีทีวีถ่ายทอดสดฟุตบอลรายการนี้ติดต่อกันมาเป็นปีที่ สาม แล้ว พลากรสมสุวรรณรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ พีพีทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เปิดเผยว่า คาราบาวคัพ สองพันยี่สิบ-ยี่สิบเอ็ด เป็นฟุตบอลถ้วยที่สนุกมากอีกรายการหนึ่งเลยกว่าได้ และจะเป็นการประเดิมชูถ้วยโทรฟี่แรกของฤดูกาล โดยปีนี้ได้ สาม ทีมจากพรีเมียร์ลีกเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ ซึ่ง พีพีทีวี ก็เตรียมถ่ายทอดสดให้ได้ชมถือว่าเป็นของขวัญที่ทางสถานีจะมอบให้แฟนบอลชาวไทยเป็นการต้อนรับการขึ้นปีใหม่นี้ด้วย สำหรับศึกคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบ-ยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศ จะเป็นเจอกันแบบแมตช์เดียวจบหากทีมใดชนะจะเข้าสู่รอบชิง ชนะเลิศทันทีแฟนบอล พีพีทีวี จะได้ชมการถ่ายทอดสดรวม สาม แมตช์เริ่มคืนวันอังคารที่ ห้า มกราคม หกสิบสี่ เวลา ศูนย์สอง สี่สิบห้า นไก่เดือยทองทอแดงฮอนกพุกไม่ไตกูออ่างทอทหารสอเสือเปิดพบทีมผึ้งแดงเบรนท์ฟอร์ดและบิ๊กแมตช์ที่ไม่ควรพลาด คืนวันพุธที่ หก มกราคมเวลา ศูนย์สอง สี่สิบห้า นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน รอยืนยันเวลาถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่ง อย่าพลาด คิกออฟความมันประเดิมต้นปี หกสิบสี่ กับศึกคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบ-ยี่สิบเอ็ด ถ่ายทอดสดให้ได้ชมฟรี ทางหน้าจอ พีพีทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ที่เดียว และสามารถชมสดทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 พี พี ที วี เอช ดี สามหก คอม และแอปพลิเคชัน พี พี ที วี เอช ดี สามหก